ครับผม หลังจากที่ซ่อมเสร็จแล้วครับเอามา test ให้อยู่บ้านลูกค้าครับผม ตัวนี้มา test ตัวนี้กิน 1.6 กินการไฟฟ้า 1.6 แอมป์ครับผม ตอนนี้ไฟกินทั้งหมดอยู่ 9 แอมป์นะครับผม แสดงว่า กินการไฟฟ้าแค่ 1.6 แอมป์แต่ว่าไฟใส่ทั้งหมด 9 แอมป์เป็นของแผงโซลาร์เซลล์ครับผม เป็นของแผงนะครับแผงผสมไฟกับการไฟฟ้านะครับผม นี่ครับการประหยัดไฟฟ้าที่แท้จริงครับผม ก็คือ จะต้องกิน หลาย แต่ว่าใส่การไฟฟ้าหน่อยครับ นะครับ ก็จะเป็นงานแก้ครับผม งานแก้ระบบครับ ขึ้น ย้ายองศาแผงใหม่ครับ นะครับ แต่ร้านลูกค้าจะเป็นร้านเค้กครับ นะครับ นี่แอร์ใช้กับแอร์1ตัว กับตู้แช่เค้กนะครับผม ลูกค้า ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ประหยัดไฟตอนกลางวันนะครับ เฉพาะตอนกลางวันนะครับตอนกลางคืนนี้ ไม่มีแบตเตอรี่สำรองไฟนะครับ ก็คือลูกค้ากับปิดบ้านครับปิดแอร์ก็สิมีใส่ แค่2อย่างคือตู้แช่2ตัวกับบ่ปานใดครับ ตอนนี้แดดบ่ายครับแดดบ่ายก็ยังได้พลังงานอยู่เพราะว่าเราปรับระดับ ปรับองศาแผงนะครับผม เดี๋ยวจะไปให้เบิ่งข้างนอกนะครับผม นะครับจะมีทีมงานขึ้นหลังคานะครับ ปรับองศาแผงไปทางเดียวกันหมด ครับเด็ก ครับน้องนักศึกษาขึ้นเฮ็ดซอยมาฝึกงานมาหาความรู้นำครับ นะครับน้องนักศึกษาตอนนี้ขึ้นกินลำไยอยู่ โอเคเดี๋ยวจะมาแจ้งผลอีกทีหนึ่งนะครับผม นะครับ ครับผมเพิ่มเติมนิดนึงครับผม ก่อนหน้าที่ได้แก้มาแก้งานก็คือแผงโซลาร์เซลล์ที่เพิ่นติด ก่อนหน้านี้นะครับ คือหลังคาบ้านจั่วสิบ่คือกันครับหันไปคนละทิศคนละทางครับผม แผงโซลาร์เซลล์ก็เลยเพิ่นก็เลยติดตามหลังคาเลยหันไปคนละทิศคนละทาง แต่ขณะที่ต่ออนุกรมกันนะครับผม ก็กลายเป็นว่าแผงน่ะได้รับแสงบ่เท่ากัน แต่ได้ ต่ออนุกรมกันมันก็ประโยชน์มันก็สิน้อยที่สุดนะครับ ประโยชน์บ่เต็มที่ครับผม บ่เต็มที่ผู้หนึ่งได้แผงผู้หนึ่งแผงได้แดดผู้หนึ่งบ่ได้แดดแต่ว่าก็ต้องทำงานร่วมกันมันก็กลายเป็นว่าบ่เต็มประสิทธิภาพนะครับทางเราก็เลยแก้ให้ใหม่ก็คือหันไปทางเดียวกันองศาเดียวกันหมดเลยได้ก็ได้นำกันเสียก็เสียนำกันครับผม โอเคนะครับผม มันก็เลยได้ประสิทธิภาพเต็มร้อยของแผงนะครับ ครับผม เฮามาเบิ่งมิเตอร์ไฟของการไฟฟ้าได้เลยครับผม เนี่ยฮะ จะเห็นว่ามันหมุนช้าๆ นะครับ ตอนแรกมันจะหมุนติวๆๆ เลยครับ ตอนนี้หมุนเอื่อย เห็นบ่ครับนี่ เอื่อยเอื่อยไปเลยครับ นี่คือครับ นี่คือการประหยัดไฟที่แท้จริงนะครับผม การใช้แผงโซลาร์เซลล์กับอินเวอร์เตอร์โซลาร์เซลล์นะครับ กับแผงได้ประสิทธิภาพจากแดดสูงสุดนะครับผม นะครับ การใช้ไฟ จะเห็นได้ว่าใช้ไฟจากการไฟฟ้าแค่ 1 แอมป์ 1.7 1.6 แอมป์ ต่อการใช้ไฟทั้งหมดอยู่ 9 แอมป์ แสดงว่าแผงโซลาร์เซลล์ซ่อยเฮาไปประมาณ 8 แอมป์นะครับผม ประหยัดไฟได้อีหลีครับ ถ้าเบิ่งกับบิลไฟมามันจะลดลงเดือนนี้นะครับ แต่ก่อนลูกค้าใช้ไฟเดือนละ 8,000 นะครับ ตัวนี้ก็จะลดลงมาได้ น่าจะเกินครึ่งนะครับผม นะครับ กับการสนใจกะติดต่อทีมงานได้เลยนะครับผม บ่ว่าสิเป็นงานแก้ หรือว่างานติดตั้งใหม่ หรือว่างาน เดี๋ยวไปประเมินไปเบิ่งว่าสิประหยัดไฟได้ส่ำใดนะครับผม สมมุติสำหรับลูกค้าที่ใช้ไฟเสียค่าไฟหลายนะครับ ติดต่อทีมงานเฮาได้นะครับ กับทีมงาน อิเล็กทรอนิกส์ อีซี่ แอนด์ DIY นะครับผม ทีมงานนี้ของแท้ครับ ประหยัดจริงๆ ครับ บ่หลอก